بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องผู้ชมท่านพี่น้องผู้ฟังครับ ชีวิตของผมและของท่านผมพยายามจะพูดและย้ำอยู่ตลอดกับการเริ่มต้นของการพูดคุยนะครับก็คือว่า เราต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ ถ้าเราได้ทำ เราได้รับในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้และเป็นความพึงพอใจเนี่ยนะ เราต้องชุกรกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์กับอัลลอฮ์ให้มากๆอัลฮัมดุลิลลาห์ก็คือการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ หรือถ้าบางคนจะแปลก็คือเวลากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ก็คือขอบคุณอัลลอฮ์นั่นแหละนะครับเราก็กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้มีพี่น้องของเราได้ถามว่า ผมเป็นมุสลิมใหม่บ้างหรือผมเป็นมุสลิมเดิมบ้าง ผมอยากจะละหมาดที่ไม่ใช่ห้าเวลาที่มีมากกว่าห้าเวลาเนี่ยผมจะทำยังไง แล้วผมจะละหมาดอย่างไร และมีอะไรที่จะแนะนำบ้างไหมนะครับ ก็วันนี้เป็นการเติมเต็มกันกับการที่เราจะดำเนินชีวิตของเรากับการที่จะได้ทำในสิ่งที่งดงามเนี่ยเราควรจะทำอะไรและมีอะไรบ้าง แต่ท่านพี่น้องละหมาดห้าเวลาอยู่แล้ว วันนี้คนที่ได้ละหมาดห้าเวลา ละหมาด ตื่นเช้ามาก็ละหมาดซุบฮีหรือเราจะเรียกละหมาดฟะยัด ละหมาดซูรี ละหมาดอัสรีละหมาดมักริบละหมาดอิชา เมื่อเราละหมาดห้าเวลา ถ้าคนที่ยังละหมาดไม่ครบ ก็ขอดุอานะครับและท่านก็ต้องตั้งใจ เตาบัตก็คือสารภาพผิดและสำนึกผิดว่าต่อแต่นี้ไปจะไม่ไม่ทิ้งละหมาดจะไม่ขาดละหมาด เราจะละหมาดให้ครบนะนะครับก็คือละหมาดให้ครบก่อน ท่านจะไปทำงานท่านจะอยู่นอกบ้านท่านจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่ท่านก็ต้องละหมาดให้ครบ ทำไงก็ได้ละหมาดวันหนึ่งให้ครบห้าเวลา เพราะเราเป็นมุสลิม เมื่อเราละหมาดครบห้าเวลาแล้ว เราก็ต้องขยับทำไงที่จะให้เป็นญะมาอะห์ที่ละหมาดรวมกับคนอื่นสองคนสามคนสี่คน ถ้าที่บ้านก็ได้ที่ทำงานก็ได้ แล้วก็ในหนึ่งวันถ้าเป็นไปได้ หาสักหนึ่งเวลากับการที่จะให้ชีวิตของเรานั้นได้ไปอยู่กับมัสยิด ถ้าเราเป็นคนที่ออกจากบ้านทำงานเจ็ดโมง ซุบฮีเราจะไปละหมาดที่มัสยิดดีไหม ถ้าเราเป็นคนต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าเราอาจจะละหมาดซุบฮีที่มัสยิดไม่ทัน แล้วเรากลับถึงบ้านก่อนหกโมงงั้นละหมาดอิชาเราไปที่มัสยิดสักเวลาหนึ่งดีไหม ทำแบบนี้ครับคือผมไปบอกท่านไม่ได้ว่าต้องมาละหมาดมัสยิดห้าเวลา แล้วผมก็กำหนดตัวผมเองไม่ได้ว่าต้องไปละหมาดมัสยิดห้าเวลา แต่เราก็บอกว่าทำยังไงที่จะให้ชีวิตของเราวันนี้ละหมาดห้าเวลาอยู่ในเวลาของเขา จากที่อยู่ในเวลาแล้วทำไงที่จะให้มีญะมาอะห์อย่าละหมาดคนเดียว ถ้าได้ญะมาอะห์แล้วทำไงที่จะให้ไปสู่มัสยิด เนี่ยครับคือสเต็ปของการที่จะพัฒนาตัวของเราว่าเราน่ะละหมาดเหมือนกันในกอก็ละหมาดในขอก็ละหมาดเราก็ละหมาด แต่สามคนละหมาดไม่เหมือนกันบางคนละหมาดที่บ้านคนเดียวบางคนละหมาดอยู่ในห้องเล็กๆบางคนไปละหมาดรวมกันสองคน ทั้งๆที่มัสยิดก็อยู่ข้างๆแต่ไม่ไป เห็นไหมครับ แล้วเราก็สร้างมัสยิดกันใหญ่โตแต่เราไม่ไป มันก็กลายเป็นบอกสิ่งที่บอกว่าวันเนี้ยเราได้สร้างวัตถุแต่เราไม่ได้สร้างจิตใจ เราต้องทำจิตใจของเราไปสู่ศาสนสถานที่เรียกว่ามัสยิดก็คือที่ที่เราจะสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเมื่อเราละหมาดครบแล้ว อันนี้มีพี่น้องถามว่าแล้วเราจะละหมาดอีกอะ จะละหมาดยังไง มันมีสองรูปแบบ รูปแบบที่ปรากฏในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือการละหมาดเนี่ยนะ อีก ที่อยู่ข้างหน้ากับข้างหลัง ของละหมาดฟัรดูห้าเวลา ที่เราเรียกว่าละหมาดเนี่ยเป็นละหมาดอะไรรอวาติบ ซึ่งไม่ใช่ละหมาดฟัรดู แต่เป็นละหมาดตะเตาวะ เป็นละหมาดของบุคคลที่มีจิตที่จะ ทำตนเองนำร่างกายของตนเองสรีระของตนเองปากของตนเองกับการที่จะไปขยับกล่าวบทรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้ได้ว่าเรานั้นเป็นคนที่อะไรตัวเราเนี่ยไม่ใช่ของเราแต่ตัวเรานั้นถูกสร้างมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะละหมาดเพิ่มอีกเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับอีกสิบสองรอกาต สิบสองรอกาตถามว่ามีละหมาดอะไรบ้าง ก็คือก่อนละหมาดซูรี เวลามัสยิดอาซาน เราก็ละหมาดสุนัตทีละสองสองก็คือสี่ ใช่ไหมครับ แล้วเวลาละหมาดซูรีสี่เสร็จแล้วเราไม่นับ เราก็ละหมาดสุนัตอีกสอง ก็คือก่อนละหมาดซูรีเนี่ยสี่หลังละหมาดซูรีเนี่ยสองเราได้หกแล้วนะ เสร็จแล้วละหมาดอัสรีไม่มีก่อนและไม่มีหลัง ละหมาดอัสรีก็ไปละหมาดอัสรีเฉยๆสี่ถ้าเราเข้ามัสยิดก็ไปละหมาดสุนัตตะฮิยะตุลมัสยิดไม่นับ ละหมาดมักริบ ก่อนไม่มี อาซานปุ๊บ บางมัสยิดเขาอาซานเสร็จปุ๊บเขาก็มัดเลย ก่อนมักริบไม่มีละหมาดสุนัต และไม่ควรปล่อยระยะเวลาไปถึงสิบห้านาที เพราะละหมาดมักริบมันเป็นเวลาสั้นอาซานปุ๊บอย่างน้อยก็ละหมาดถ้าจะมีสุนัตก็คือสุนัตในตุนมัสยิดแบบสั้นๆอ่านฟาติฮะห์แล้วก็กุลฮุวัลลอฮ์กุลยาสั้นๆแล้วก็กอมัดเลย นั่นคือสุนนะของการที่เราจะละหมาดมักริบ ดังนั้นละหมาดมักริบมีสุนัตหลังสอง ตามทันไหม ก่อนซูรีก่อนตอนเที่ยงอะละหมาดอาซานปุ๊บนี่ก่อนละหมาดสี่ หลังละหมาดอีกสองเป็นหก อัสรีไม่มี มักริบละหมาดอีกสองหลัง ละหมาดมักริบเสร็จปุ๊บละหมาดสุนัตอีกสองเป็นเท่าไหร่แปด เสร็จแล้วละหมาดอิชาเวลาอาซานก่อนก็ไม่มี เราก็จะเห็นบางคนเวลาละหมาดอิชา เวลาอาซานปุ๊บบางคนเขาอยู่ในมัสยิดแล้วเขาก็ไม่ละหมาด เพราะเขานั่งอยู่แล้วแต่ถ้าคนที่เดินเข้าไปใหม่ละหมาดละหมาดอะไรละหมาดสุนัตตะฮิยะตุลมัสยิดเพราะเขาเพิ่งเข้ามัสยิด แต่ไม่มีสุนัตกอบลียะห์ไม่มีสุนัตก่อนให้ละหมาดสุนัตหลังอีกสองรวมเป็นสิบ แล้วก็ไปละหมาดสุนัตตอนฟายัดคือก่อนซุบฮีอีกสอง รวมเป็นเท่าไหร่สิบสอง ถ้าเราละหมาดสิบสองนี้ก็คือห้าเวลาที่เป็นฟัรดู ก่อนซูรีสี่หลังซูรีสองหลังมักริบสองหลังอิชาสองก่อนซุบฮีสอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างบ้านให้ท่านหนึ่งหลังในสวงสวรรค์ของพระองค์ วันหนึ่งถ้าท่านทำครบสิบสองท่านก็ได้บ้านหนึ่งหลัง พรุ่งนี้ถ้าท่านทำครบสิบสองท่านก็ได้บ้านอีกหนึ่งหลัง วันที่สามท่านทำครบท่านก็ได้บ้านอีกหนึ่งหลังแต่ท่านบอกว่าสามร้อยวันท่านทำครบสามร้อยวันท่านจะได้บ้านสามร้อยหลัง มีคนแซวเล่นๆอาจารย์ ดุนยามีบ้านสองหลังยังแย่เลย ในสวรรค์มีตั้งสามร้อยหลังจะอยู่ยังไง ผมก็แซวเล่นมั่ง อย่าคิด คิดก่อนว่าจะได้เข้าไหม ถ้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วสวรรค์คือเรียกว่าสุขสุดๆนะ ดังนั้นท่านทำเหอะท่านไม่ต้องกลัวว่าจะอยู่ยังไงจะไปยังไง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่บอกว่าเราได้ละหมาดแล้วแล้วเราก็ได้ทำละหมาดที่เรียกว่ารอวาติบก็คือกอบลียะกับบาดียะก่อนกับหลัง รักษาไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นคนที่อะไรครับได้นำสุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ สุนนะห์คำว่าสุนนะห์ก็คือเรานำรูปแบบของการปฏิบัติของท่านรอซูลมาสู่การดำเนินชีวิตที่อยู่ในตัวเรา เราก็ได้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นสุนนะห์ คำว่าสุนนะห์ก็คือนำมาสู่การปฏิบัติ นะครับ แต่คำว่าสุนนะห์ไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นกลุ่มชนที่ว่าเราเป็นกลุ่มสุนนะห์แล้วจะดีที่สุด คนที่นำสิ่งที่เป็นสุนนะห์มาสู่การปฏิบัติทุกคนได้ปฏิบัติสุนนะห์หมด นะครับ ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีอีกหนึ่งละหมาดที่เราไม่ควรทิ้งก็คือ เมื่อเราละหมาดฟายัดละหมาดซุบฮีในญะมาอะห์เสร็จแล้ว ถ้าเราไปละหมาดที่มัสยิดอย่าเพิ่งรีบกลับบ้าน ให้เรานั่งกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ จนกระทั่งดวงอะไรครับดวงอาทิตย์ขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นปล่อยเวลายาวไปอีกสักประมาณสิบห้านาทีเราละหมาดอีกสองรอกาต บางคนก็เรียกละหมาดนั้นว่าละหมาดอิชรอกบางคนก็เรียกว่าละหมาดดุฮา แต่ในหะดีษเนี่ยได้บอกว่าใครก็ตามที่ละหมาดฟายัดเสร็จ ที่เป็นละหมาดญะมาอะห์แล้วก็นั่งทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วต้องมีเงื่อนไขว่าท่านต้องนั่งอยู่นะ แล้วต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์นะแล้วต้องเป็นละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดนะ และดวงอาทิตย์ขึ้นนะท่านจึงจะละหมาดอีกสองรอกาตผลบุญที่จะได้ก็คือเท่ากับฮัจญะเตนวะอุมเราะเตน ตามมาตามมาตามมา นบีบอกว่าผลบุญจะได้เท่ากับฮัจญ์และอุมเราะห์ที่เป็นฮัจญ์อุมเราะห์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์เลย นะครับ ซึ่ง วันนี้เราไม่ควรพลาดและเราไม่ควรทิ้งอันนี้ผมถึงบอกว่าสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยควรจะไปละหมาดซุบฮีที่มัสยิดเพื่อที่เราจะได้ละหมาดละหมาดนี้นะครับแต่โดยทั่วไปเขาจะเรียกละหมาดนี้ว่ามันเป็นละหมาดอิชรอกเพราะมันผูกพันกับละหมาดฟายัด นะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้การกระทำการเรียนรู้ ที่มาจากการเรียนรู้และสู่การปฏิบัติเนี่ยเป็นการกระทำที่ อัลลอฮ์ทรงตอบรับทุกท่านครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์